ความฉลาดไม่ได้มาจากกรรมพันธุ์เท่านั้นนะคะ แต่ฝึกได้ตั้งแต่เป็นทารก มาดูทางลัด เจ็ด ข้อที่พ่อแม่ทำได้ง่ายๆกันเลย สมองของทารกแรกเกิดที่ปกติจะมีน้ำหนักประมาณ หนึ่ง กิโลกรัม มีเซลล์ประสาทประมาณ หนึ่งร้อยหมื่นล้านเซลล์ สมองเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะควบคุมการเจริญเติบโตและการเคลื่อนไหวของร่างกาย และจะมีความไวต่อสิ่งต่างๆมากกว่าผู้ใหญ่ สอง เท่า การทุ่มเทในการกระตุ้นสมองลูกให้ฉลาดในช่วงแรกของชีวิต จึงเป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญมากที่สุด มาดูทางลัด เจ็ด ข้อนี้กันเลยค่ะ หนึ่ง ฝึกให้สัมผัสวัตถุต่างๆ เวลาที่พ่อแม่ให้ลูกน้อยได้ฝึกการจับสัมผัสวัตถุต่างๆ พ่อแม่ไม่จำเป็นให้ลูกจับที่เป็นของแข็งเสมอไปนะคะ อาจจะลองให้ลองจับของเหลวดูบ้าง เช่น เวลาอาบน้ำ พ่อแม่อาจจะลองให้ลูกได้สัมผัสทั้งน้ำอุ่น น้ำเย็น ให้เด็กได้รู้จักแยกแยะด้วยการสัมผัส ให้เขาได้รู้สึกถึงความแตกต่าง ถึงแม้ว่าสิ่งที่ตาเห็นจะเหมือนกัน แต่พอสัมผัสแล้วมันต่างกัน กิจกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูกได้ฝึกสัมผัสของที่หลากหลาย ก็คือการพาออกไปเดินเล่นนอกบ้าน ให้ลูกได้จับดิน หินทราย ใบไม้ ต้นไม้ โดยเฉพาะหินที่มีหลายรูปทรง เด็กๆจะได้รู้ว่าสิ่งของที่แม้จะเป็นชนิดเดียวกัน ก็ไม่จำเป็นที่ต้องมีรูปร่างหรือรูปทรงที่เหมือนกันได้ สอง ด้านการฟัง วิธีฝึกที่ง่ายที่สุดก็คือการคุยกับลูกบ่อยๆ เพราะลูกน้อยจะเกิดการจดจำของโทนเสียงสูงต่ำ คำศัพท์ใหม่ๆ โดยเฉพาะถ้าอยากให้ลูกพูดได้ ภาษาก็ต้องเริ่มตั้งแต่เล็กๆ นี่แหละดีที่สุด ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ การใช้เสียงเพลงก็เป็นสิ่งที่ช่วยให้ลูกน้อยได้ฝึกการฟังที่ดีด้วย การร้องเพลง เล่นดนตรีก็เช่นกัน เพราะทำให้เขาได้เข้าใจจังหวะเพลง การเคลื่อนไหวร่างกายให้เข้ากับจังหวะ สาม ฝึกกิจวัตรประจำวันที่แน่นอน คุณแม่ควรพาลูกน้อยทำกิจวัตรต่างๆให้เป็นเวลาประจำสม่ำเสมอ ให้ลูกสามารถคาดการณ์ได้นั้นมีแนวโน้มจะเป็นเด็กที่มีสมาธิที่ดี เนื่องจากลูกจะรู้สึกมั่นคง และสบายใจกับสิ่งที่เขาสามารถควบคุมได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขารู้ว่าในแต่ละวันจะต้องทำอะไรบ้าง สี่ ฝึกการมองเห็น หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องฝึกเรื่องการมองให้ลูกล่ะ คำตอบก็คือ ทารกหลังจากคลอดออกมาเริ่มแรกจะมองเห็นไม่ชัด ระยะการมองเห็นก็จะใกล้ๆ สีที่เห็นชัดที่สุดจะเป็นสีขาวกับดำ และจะเริ่มเห็นได้ไกลมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งสิ่งหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้ลูกน้อยมีพัฒนาการมองเห็นที่ดี ต้องเป็นของที่มีสีสันสดใส เพื่อดึงดูดความสนใจลูกน้อย โดยเฉพาะอย่างสีแดง เหลือง น้ำเงิน ตัวช่วยในการฝึกคงหนีไม่พ้นของเล่น ตุ๊กตา หนังสือที่มีสีสันสดใส พ่อแม่อาจจะใช้สิ่งนี้เป็นกิจกรรมเล่นกับลูกได้ ห้า การรับรสต่างๆ พ่อแม่ส่วนใหญ่จะเลือกอาหารที่ไม่ปรุงรสให้ลูกทาน ทำให้ลูกๆชินกับรสชาติอาหารจืดๆบ้าง หรือรสตามธรรมชาติบ้าง จริงๆแล้วนะคะ อาหารที่ไม่ผ่านการปรุงรสเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกาย แต่พ่อแม่ก็ควรฝึกให้ลูกได้ลองกินอาหารในรสชาติอื่นๆ ให้รู้ว่าแบบนี้เรียกว่าหวาน เค็ม เปรี้ยว ขมนะ หก การรับรู้กลิ่น เด็กๆ เมื่อยังเล็กๆ คงแยกแยะไม่ออกว่ากลิ่นนั้นกลิ่นนี้คืออะไร เหม็นหรือไม่เหม็น คงจะมีแต่ชอบหรือไม่ชอบเท่านั้น บางทีการที่ให้ลูกได้รับรู้กลิ่น ก็จะทำให้เขาได้รู้จักการระวังตัว เช่น กลิ่นไหม้ ถ้าลูกได้กลิ่นแบบนี้เมื่อไหร่ในบ้าน แสดงว่าเป็นสัญญาณไม่ดีแล้ว หรือกลิ่นอาหารที่เหม็นเน่า แสดงว่าลูกไม่ควรกินมันนะ เดี๋ยวจะป่วย เจ็ด ฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรง กล้ามเนื้อเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เด็กทรงตัวได้ แถมยังหยิบจับอะไรก็สะดวกไปหมด กิจกรรมการเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายจะช่วยให้ลูกน้อยได้พัฒนาทักษะการทรงตัวที่ดี การฝึกทักษะ เจ็ด ข้อนี้จะช่วยให้ทารกมี skill ติดตัว จนกลายเป็นความสามารถพิเศษ เช่น บางคนชอบขีดเขียนตั้งแต่เล็กๆ พอโตขึ้นก็รู้ว่าตัวเองชอบ และมีพรสวรรค์ด้านนี้ ก็จะสามารถไปได้ไกลกว่าคนอื่น ทั้งยังสามารถฝึกการเรียนรู้จดจำได้ดีอีกด้วย รู้อย่างนี้แล้วมาช่วยกันฝึกลูกให้ครบรอบด้านนะคะ อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร
กดเลย